น้ำฝน
ค่ะ
คนบนดอยเหรอเอาวันนี้น้ำฝนหาอะไรมาให้พี่กิน
หอยกาบค่ะ
หอยกาบ
ค่ะนี่ค่ะ จะขนาดเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใส่เลยนะ
เราใส่เลยค่ะ
ว้ายโอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ยโอ้ยเอาไฟเราดับไหมดับไหม นี่เห็นไหมเฮ้ยดับไม่ได้เอ้า
เดี๋ยวจะปิ้นยังไงคะ
โอ้ยขอโทษลืม
โอ้โห
ชิบหายแล้วไปดับไฟเขาอีกเขาจะอยากช่วยอ่ะ
มีน้ำใจหรือว่าจะมาทำให้แกงหอยขอหนูไหม้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
อ่ะซดดู <coughs> โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ลองไหมลองไหม
ไม่เอา
เอา หลอกปะเนี่ย
ไม่ได้หลอก
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาแล้วอะไรต่อนะ
หนูจำท่องไม่ได้ค่ะ
เหรอน้ำฝน
ค่ะ
คนบนดอยเหรอ
ค่ะบนดอยค่ะ
อยู่ดอยไหนคะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ดอยไหน
ดอยแม่สลอนายค่ะ
เหรอแล้วน้ำฝนนี่เป็นเนี่ยชาวเขา
ค่ะ ค่ะ
ชาวเผ่าใช่ไหม
ค่ะเป็นชนเผ่าค่ะ
แต่งเครื่องแบบอย่างนี้นี่เขาเรียกชนเผ่าอะไรคะ
เผ่าลาหูหรือว่ามูเซอร์ค่ะ
ละหู
ค่ะลาหู
มูเซอร์
ค่ะ
อ๋อละหูเป็นยังไงอ่ะ
ลาหูก็เป็น มูเซอร์เนี่ยแหละค่ะแต่เขาจะเรียกได้สองชื่อค่ะ
มันแยกกันยังไงอ่ะเผ่านู่นเผ่านี้อะไรมันคืออะไรเชื้อสายเหรอ
เป็นเชื้อสายแล้วก็การแต่งตัวค่ะการแต่งตัวแต่ละชนเผ่าก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
เป็นคนไทยเหมือนกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีถิ่นกำเนิดอยู่บนดอยเขายึดกันนี่เขาคนละดอยคนละดอยก็คือคนละเผ่าป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะอยู่ร่วมกันทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ละชนเผ่าเนี่ยเขาก็มีภาษาประจำถิ่นของเขาด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
ถ้าเราอ้ยู่ด้วยกันอย่างนี้เราก็จะพูดภาษาชนเผ่าของตัวเองค่ะส่วนมากก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทย
เอาแล้วเวลา
เจอกัน
คนละเผ่าอ่ะคุยกันยังไง
คน <laughs> คนละเผ่าคุยกันก็ใช้เป็นภาษาไทยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สมมติพี่อยู่อีกเผ่าหนึ่งฝนอยู่อีกเผ่าหนึ่งเราก็ใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้มันหนักหัวเนี่ย อันนี้คืออะไรคะเขาเรียกอะไร
อันนี้ตะกร้าค่ะ ใส่ตะกร้า
ภาษาเผ่าเขาเรียกอะไรตะกร้าเนี่ย
คาจูรูค่ะ
คาจูโรอันนี้คือทำไมเขาต้องใช้การสะพายแบบนี้อ่ะอันนี้คือถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเดินขึ้นดอยเวลาเดินขึ้นเขามันช่วยพยุงเหรอ
มัน บนหัวเพราะว่าเราจะได้ถ้าเราสะพายที่ไหล่มันจะเจ็บไหล่ไงคะถ้าเราสะพายที่หัวมันก็ไม่เจ็บ
อ๋อ ก็สามารถทำได้อย่างนี้ก็ได้โอ้ย
ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่แบบนี้มาต้มอะไรค่ะ
ไม่ใช่นะแล้วเราจริงๆอ่ะเราก็ทำช่อง YouTube ด้วย
ทำอยู่ค่ะ
ชื่อน้ำฝนคนบนดอยเป็นวิถีของคนบนดอย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการใช้ชีวิตของบนดอยค่ะ
ก็คือไปหาของหานู่นหานี่มาทำกับข้าวกิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงเชียงรายเลยเราก็มาให้น้ำฝนเนี่ยเขาทำกับข้าวกินนี่เราขับรถขึ้นมาจากกรุงเทพเลยนะครับแล้วก็วันนี้
โอ้ไกล ค่ะ
น้ำฝนก็ไปเก็บวัตถุดิบมาแล้ว
ค่ะเก็บมาแล้วค่ะ
จะไปให้พี่ไปยืนหาด้วยอะไรด้วยพี่ว่าพี่จะลำบาก
เดี๋ยวพี่หมอลงไปในน้ำไม่ได้เพราะขี้โคลนมาเยอะค่ะถ้าพี่หมอลงไปแล้วเดี๋ยวจะติดขี้โคลนขึ้นมาไม่ได้
ฝนพี่เป็นคนไม่ใช่ควายถ้าควายเนี่ยมันชอบปลักเอาวันนี้น้ำฝนหาอะไรมาให้พี่กิน
หอยกาบค่ะ
หอยกาบแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในตะกร้านี่ไง
อ้าวอยู่นี่เหรอโอ้กูว่าแล้วทำไมมันหนักจังเลยโอ้เดี๋ยวฝน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หอยกาบ
ค่ะไปหอยกาบค่ะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเราโชคดีนี่คือเราจะเจอไข่มุกในนั้นด้วยค่ะ
เฮ้อ
ค่ะ
เหรออุ้ยเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าไหมเพราะว่า
ค่ะ
จะมายืนตรงที่ร้อนทำไมก็ไม่รู้เนี่ยกูก็ทำอะไรให้แม่งลำบากไปอย่างนั้นแหละไหนดูน่าสนใจไงใช่ไหมนี่หอยกาบพี่เทเลยได้ไหม
เทได้เลยค่ะ
ได้เลยนะ โอ้โหดูดิใหญ่ไหมล่ะ นี่หอยกาบต้องเรียกว่าเป็นหอยน้ำจืดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พบได้ตามพวกที่อยู่แหล่งน้ำน้ำจืดบนดอยเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เก็บน้ำอะไรอย่างในแม่น้ำค่ะที่มันมีขี้โคลนปนๆด้วยมันจะอยู่ในขี้โคลนค่ะ
ทำ อุ้ยแล้วมันมีมุกได้ด้วยเหรอ
มีมุดค่ะถ้าเราโชคดีถ้าเราแกะมาเนี่ยมันก็จะมีไข่มุดสีชมพูสีอะไรต่างๆอยู่ข้างในนี้ค่ะ
โอ้เหรอพี่นึกว่าไข่มุกเนี่ยมันอยู่ในทะเลอย่างเดียว
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะอยู่ในหอยกาบด้วยค่ะ
หอยกาบด้วยเหรออย่างนี้เคยจับไปขายไหม
ค่ะ ไม่เคยจับไปขายค่ะ
จับกินอย่างเดียว
จับกินอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเหรออยากรู้ไงว่าราคามันเท่าไหร่มูลค่ามันเท่าไหร่อ่ะรู้ไหม
ค่ะ อ๋อไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยแล้วต้องทำยังไงกิน
เราก็ทำได้หลายเมนูเลยค่ะเอาไปปิ้งย่างก็ได้หรือว่าแกงคั่วก็ได้
อันนี้คือจับมาสดๆเป็นๆ
สดๆเป็นๆเลยค่ะ
ต้มก่อนฮะเพราะเห็นนี่น้ำฝนเขามาตั้งกระทะตั้งเตารอเรียบร้อยแล้วใส่เลยนะ
ต้มก่อนค่ะ เราใส่เลยค่ะ
ว้ายว้าย
ค่ะ
แรงไปหน่อย โอ้ยนี่ก็คือต้มนานไหมต้มให้มันสุกเลย
นานค่ะใช่ค่ะ
ถ้ามันสุกแล้วมันจะอ้าปากเลยป่ะ
ใช่มันจะอ้าปากค่ะ
อ๋อมันอ้าเองเลยใช่ไหมมันก็เหมือนหอยแครงหอยอะไรที่เวลาเราไปลวกกินเนี่ยนะ
อ้าเองเลยค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้น้ำฝนจะทำเมนูอะไรให้พี่กิน
ปิ้งย่างแล้วก็จะทำเมนูแกงคั่วค่ะ
แกงคั่ว
แกงคั่วของคนลาหูค่ะ
โอ้โหเอา โอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่ทำแล้วได้ไหมอ่ะน้ำฝนเรามีเครื่องมือทุ่นแรงเนาะเราก็ต้องใช้ให้มันถูกดิวะไอชิบหายเอ้ยน่าลอกกูซะพองเลย เอาใส่เข้าไป ถ้าโชคดีนี่เจอ
เราจะเจอมุกด้วยค่ะ
แล้วเคยเจอไหมเคยเจอไหม
เคยเจอค่ะ
ฮะเป็นลูกกลมๆมันเกิดเองอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นเมล็ดเล็กค่ะกลมๆค่ะ ใช่ใช่ค่ะอยู่ในข้างในเลย
คือมันอมมุกไว้เองเลยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
มาอยู่ข้างในเลยค่ะ
แล้วเจอแล้วไปทำอะไรไปขายต่อ
เก็บไว้ค่ะ
ค่ะ มีไหมมีไหมสักเม็ดเนี่ย
ไม่ได้เอามา
โธ่เอ้ยไม่เอามาฝากพี่บ้างอะแล้วไอ้หอยกาบเนี่ยเคยเจอใหญ่สุดเลยเนี่ยตัวแค่ไหน
เท่า10 มือ10 นิ้ว
10 นิ้ว 10 มือ10 นิ้วนี่นะใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ใหญ่ๆกว่าประมาณนี้ค่ะ
นั่นไงแน่แน่แน่เริ่มอ้าปากแล้วครับอ้าปากแล้วครับอุ้ยหอยเริ่มอ้าแต่ขากูก็เริ่มร้อนแล้วนะฮะ
ค่ะ แต่เนื้อข้างในนี่จะเยอะนะคะ
นี่ดูดิโอ้โหใหญ่นะ
ค่ะใหญ่ค่ะ
น้ำฝน คุยเนื้อเยอะมากเลยนะที่เผ่าเรานี่มีประชากรเยอะแค่ไหน
ก็มีอยู่ประมาณ100 กว่าหลังคาเรือค่ะ
โอ้100 กว่าหลังคาเรือนเลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้สี่ตัวนี้เราจะทำเมนูอะไร
แกงคั่วหอยค่ะ
แกงคั่วหอยแล้วก็ที่เหลือจะทำเมนูอะไร
ค่ะ ปิ้งย่างค่ะ
ปิ้งย่างปิ้งย่างก็คือต้องต้มก่อนป่ะหรือไง
อ๋อไม่ต้มแล้วค่ะ
ก็โยนแม่งเข้าไฟไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเราต้องอาปากมาแล้วก็เราจะใช้เปลือกของมันปิ้งค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่มันแบบ
ค่ะ
วิธีการอามาซังที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะแล้วจะปอกเปลือกมันยังไงอย่างเงี้ยน้ำฝน
เดี๋ยวเราก็จะใช้มีด
อ่ะ
ปอกตัวนี้ค่ะ
เอาเลยเอาเลยทำเลยอันแรกก็ต้องเลาะสันมันก่อน
ค่ะ
ตัวขอบมันเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดอ้าปากมันค่ะ
อ้าปากมันโอ้โห น้ำข้างในนี่ฉ่ำเลย
ค่ะนี่ค่ะ เนื้อจะข้างในเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ตรงไหนที่เรากินได้เนี่ยตรงนี้กินได้ไหม
สดๆกินได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยเหรอไอ้นี่ขอบนี้ก็กินได้เหรอ
ค่ะ ใช่ขอก็กินได้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเนื้อมันแบบ
เนื้อมันจะเหนียวนะคะนิดนึง
มันแต่มันยืดหยุ่นนะเนี่ยนี่มันก็ไม่เหนียวนะเนี่ย
ใช่ มันลื่น
เออลื่นแล้วก็เนื้อมันเนี่ยส่วนนี้นี่มีให้เคี้ยวอ่ะ
ๆค่ะ
แล้วเราต้องทำไงต่อ
เราก็จะเอาอันนี้ออกมาค่ะ
เอาออกมาเลย
ห่อ ค่ะออกมาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ค่ะเอาไป ปิ้ง
อ๋อก็ตัดเอ็นมาหน่อยสองด้าน
ค่ะ
นี่นะฮะแต่ละฝาอุ้ยเดี๋ยวขอจับหน่อยโอ้โห
ค่ะ มันเนื้อเยอะมากเลยตัวใหญ่
ไม่เบานะอันนี้น่าจะได้สัก150
ค่ะ
ถึง 200 กรัมเลยนะฮะเนี่ยในมือผมเนี่ยถือว่าหนาเลยใหญ่เลยใหญ่เลยมีมานานแล้วใช่ไหมตั้งแต่เด็กแล้วก็
มานานแล้วค่ะตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แสดงว่ามันก็เกิดเองตามธรรมชาติมีเยอะ
เกิดเองตามธรรมชาติเยอะค่ะส่วนมากแล้วเขาจะจับกินตอนที่ ตัวน้อยๆตัว
อ๋อเล็กกว่านี้ก็
เล็กกว่านี้ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
อันนี้เราไปซื้อมาปะเนี่ย
ไม่ได้ซื้อค่ะไปจับเองเลยค่ะ
อ๋อ เหรอเออนึกว่ามาหลอกพี่นะ
พี่หมอเราเปิดเราแกะดูไหมคะทำเองเลยไหมคะ
เอา
ทำแดกเองเลยครับพี่
ทำเองเลยค่ะหนูทำซอสละ
ที่ถามนิดเดียวเองอ่ะใช้พี่เลยอ่ะโอ้โห
เผื่อจะเจอไข่มุดอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ เออเจอไข่มุกนี่ให้พี่เลยนะ
ค่ะ
ห้ามเอากลับบ้านนะให้พี่นะ
ค่ะ
ก็เลาะมัน
ระวังระวังมือนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่มีความชำนาญบ้างโอ้โหแต่น้ำแตกออกมาเต็มเลยโอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ก็ขาก็โดนลวกไปแล้วนี่มือกูจะแหกอีกก็เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย น้ำเยอะมากเลยโอ้ โห คนดูฮะดูฮะ คุณผู้ชม เฮ้ย
ไม่หมดเลยเหรอ
อะไรเนี่ยทำไมน้ำตัวนี้มันเยอะขนาดนี้วะ โอ้ทำไมดูง่ายเธอดูทำง่ายจังเลยอ่ะ กูยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยว นะเดี๋ยวพี่ทำเองไม่ต้องช่วย
ค่ะ
ฝนไม่ต้องช่วยอย่างพี่เนี่ยโอ้ยมือเกือบแล้วมึงเฉียบแฉลบ
ได้ไหมคะ
ได้โถฝนมีอะไรที่พี่ทำไม่ได้บ้างได้แล้วได้แล้ว โอ้ยโอ้ย
เอายอมแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย
มันต้อง ผ่าลงมาให้สุกข้างล่างตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงเราไม่รู้ระวังมือระวังมือ
แบบนี้มันก็ออกแล้วค่ะ
เนี่ย โถเอ้ยเรื่องแค่นี้เอง มีมุกไหมวะไหนมันจะอยู่ตรงไหนถ้ามีมุกมันจะอยู่ตรงไหน
ถ้ามีมูมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
ใช่อยู่ตรงนี้เลยมันจะเป็นก้ลมๆเล็กๆอะค่ะ
โอ อ๋ออ่ะเดี๋ยวพี่เอาลองอีกอันดิ อุ้ย ความพยายามที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น โอ้ยไอ้เหี้ยมีดโผล่ตรงนี้ เกือบแล้วมีดโผล่ตรงนี้แล้วมือกูอยู่ตรงนี้อู้เฉียวนิดเดียวอุ้ยตายแล้วเนี่ยไม่ระวัง ฝน
ได้ไหมคะ
มันทำไมมันยากจังวะ เฮ้ย นี่โอ้โห นี่ฮะเทคนิคคือมันติดตรงนี้นี่ขั้วตรงนี้หน่อยเดียวเลย ถ้าตัดผ่านปุ๊บนะมันอ้าเองเลยโอ้โห เจอไหม
ไม่เจอค่ะ
สักเม็ดได้ไหม
มันไม่มีค่ะ
โอ้ย อ่ะมาถึงตรงนี้หอยก็อ้ากันจะหมดแล้วนี่นี่หอยเนี่ยนี่เห็นไหมนี่เห็นมันหดไหมหดไหมเออนี่เนื้อมันแบบมันเริ่มไอ้นี่ละตึงละนี่จากที่ต้มนะถ้าเทียบกับตัวที่สดๆเมื่อกี้เนี่ยก็เขาเรียกว่ายิวมันหายเอ้ยผมเคยกินหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่าเคยกินไหมถ้าเคยกินเนี่ยเคยไปกินที่ฮ่องกงมันเป็นหอยกาบแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นหอยกาบทะเลหรือหอยกาบน้ำจืดแต่บอกให้นะราคาแพงมากที่ฮ่องกงผมเคยกินถ้วยหนึ่งอ่ะเขาสไลด์มาเป็นสดๆอย่างเงี้ยสไลด์มาแล้ววางๆนะ 2,500 บาท
โอ้แพงมากเลยถ้ามาบนดอยไม่ต้องเสียเลยค่ะ
อันนี้พี่ต้องเสียไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เสีย
ไม่เสียนะเพราะมันหาได้ตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
โอเคทำความสะอาดแล้วก็ใช้น้ำที่เราเตรียมมาเนี่ยรถแคมปิ้งเรามี
ค่ะ
เทเลยไหมทำความสะอาดมันก็จะมีพวกเนี่ยสิ่งสกปรกที่มันอมไว้อ่ะ
ค่ะเราต้องผ่าทำความสะอาดข้างในตรงนี้
อ๋อต้องผ่าออกด้วยเออกูใช้น้ำนี่ทำไมวะน้ำบนรถกูก็มี ไปใช้น้ำแดกเฉยเลย รถเรามีนี่เห็นไหมฮะ นี่
โอ้ แบบนี้ก็ได้ด้วย
ได้ด้วยดินี่รถเรามีหมดฝักบัวอาบน้ำในรถพี่ยังมีเลยจริงๆอันนี้ไว้ใช้ฉีดตูด เนี่ย <laughs> แรงชิบหายเลย ฉีดไข่แตกเลยนะเนี่ยมึงดูดิเนี่ยพุ่งไปนู่นเลย เอาไฟเราดับไหมดับไหม นี่เห็นไหมเฮ้ยดับไม่ได้เอ้า
เดี๋ยวจะปิ้นยังไงคะ
โอ้ยขอโทษลืม
โอ้โห
ชิบหายแล้วไปดับไฟเขาอีก โอ้ชีวิตกูโอ้ยก่อใหม่
เดี๋ยวให้พี่หมอกรอบเองเลยค่ะ
โอ้
เมื่อกี้ก่อไฟนี่ยากมากเลยนะคะกว่าจะติด
พี่พกเตามาเองด้วยนะเอาไหมพี่มีหม้อทอดลมร้อนมีอะไรพร้อมเลย
อ๋อ
นี่เอางี้
ค่ะ
เดี๋ยว พี่ส่งหมูหัน มาให้น้ำฝนกินนะไหมแล้วไปทำกินบนดอยให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ
หมูหันหม่อมถนัดแดกวันนั้นพี่ไปเทสมาแล้วที่เชียงใหม่11 ชั่วโมงครึ่งยังกรอบอยู่เลยไม่ได้โม้นะเดี๋ยวให้ลองเองเดี๋ยวส่งมาให้ถึงเชียงรายเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
แล้วลองดูดิว่ามันจะกรอบอยู่ไหมไปเชียงรายหมูหันหม่อมถนัดแดกเดี๋ยวรอดูช่องน้ำฝนนะน้ำฝนคนบนดอย
เชียงราย ค่ะ
อ่ะวันนี้เราแดกให้ได้ก่อนเถอะเฮ้ยอันนี้นี่คืออะไรอ่ะ
มันจะมีอยู่เนี่ยดำๆเนี่ยเราต้องทำความสะอาดค่ะ
อุ้ย เนี่ยเหรอ อ๋อนี่คือขี้มัน
ใช่ใช่
มันไม่เหมือนกับที่ผมกินฮ่องกงแล้วที่นั่นมันจะเป็นแบบเนื้อมันจะเยอะแล้วข้างในมันไม่เป็นอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าหอยชนิดนี้ผมไม่เคยกินไม่รู้ว่ามีใครมีความรู้มั้งมันมีทั่วไปหรือเปล่าจังหวัดคุณมีไหมทางอีสานมีไหมทางใต้มีไหมไอ้หอยชนิดเนี่ยไอ้หอยกาบเนี่ยบอกหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยข้างใต้คอมเมนต์เนี่ยว่าแถวบ้านคุณหรือว่าที่คุณรู้จักเนี่ยมีไหม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะ
โอเค ใช้น้ำพี่ไหมใช้น้ำพี่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ใครมาจุดไฟต่อด้วยให้กูไม่เอาละไม่เอานะนี่พี่มีฝักบัวอีกชุดหนึ่ง อันนี้เอาไว้อาบน้ำเลย
มีครบทุกอย่างจริงๆเลย
เมื่อกี้ไว้ฉีดตูด อันนี้ไว้อาบน้ำมีทุกอย่างรถหม่อมถนัดแดกนี่ไม่ต้องพูดถึงเป็นโมบายแล้วก็หมูหันเองเราก็มีโมบายด้วยนะ รถหมูหันเนี่ยใครจะเอาไปใช้งานอีเวนต์งานบวชงานแต่งงานโต๊ะจีนโต๊ะไทยโต๊ะอะไรก็ได้หมดโต๊ะชาวเขาก็ได้ นะเอาไปได้เลยไปหันในนอกสถานที่ได้เลย นี่พี่เดี๋ยวพี่แปรงฟันแป๊บหนึ่ง
ยังไม่ได้เป็นฟานเหรอคะ
ผลพี่พูดเล่นไม่ต้องจริงจังทุกเรื่องก็ได้ อ้าวน้ำฝน
นี่ค่ะ
แล้วก็ตั้งกระทะ
ค่ะ
แกงคั่วก่อนเลยพริกกระเทียมลงไปนะ
ค่ะ
โอ้ยอันเนี้ยไม่ใช่น้ำแล้วไอ้เหี้ยน้ำมัน
อุ้ยไม่แล้วค่ะ
เอ้าชิบหายแล้วไฟแรงอีกโอ้ยตายโอ้ยน้ำฝน
ไม่
ชวนมากินไม่ใช่เหรอ
นุ่นใส่แล้วนะคะ ใส่หอยแล้วนะคะ
เอ้าไปเลย โอ้ยไฟแรงมากไฟนี่มาจากเตาฟืน นะครับ
ค่ะ
ใช้ไม้เลย ก็ในป่าในเขาก็อย่างเงี้ยนะ
นี่ค่ะ เราต้องผ่าให้น้ำให้แห้งค่ะ
ให้คั่วให้แห้งเลยนะ
ค่ะ
นี่น้ำมันก็โอ้ยเปลี่ยนสีเลยนะนี่
ค่ะ
ยังไม่ได้หมักไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ไม่ได้ปรุงค่ะ
นี่น้ำมันก็หยอกเหลืองๆเนี่ยน้ำฝนทำเองไหมอ่ะ
หนูทำเองก็ได้
ใช่ เราไปยุ่งกับเขาทำไมวะเขาจะอยากช่วยอ่ะ
น้ำมีน้ำใจหรือว่าจะมาทำให้แกงหอยของหนูไหม้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
สุดท้ายเขาไม่ได้ด่าหรอกเขาแค่ตำหนิ
ใส่หอมแดงกับ
หอมแดง
ตะไคร้ค่ะ
หอมแดงพริกสดนี่ใส่เลยไหม
ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยนะ อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ลาซูค่ะ
อะไรนะ
ลาซูค่ะ
ลาซูคืออะไรลากชู
ลาค่ะใช่ค่ะลาชูค่ะมันจะมีกลิ่นหอมค่ะ
ก็คือ เป็น หอมฉุนๆนะ
ใช่
เป็นสมุนไพรที่
ค่ะ ถ้าไม่ใช่บนดอยนี่ไม่มีเลยค่ะนี่
อ๋อไม่มีคือตัวนี้นะไอ้ที่เป็นเส้นๆขาวๆเนี่ยนะนี่ฮะ
ไม่มีค่ะ อันนี้ผักชีค่ะ
ผักชีเฮ้ยผักชีอะไรวะ
ผักชีดอยมันจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้มันจะหอม
มีดอกด้วยนะ
ค่ะ หอมกว่าค่ะ
นี่ ผักชีดอยหอมเว้ย ไอ้กะทิไม่ใส่อะแกงคั่วเนี่ย
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่
ค่ะ
ก็ต้องรอให้งวดอันนี้คือจะผัดแห้งเลยใช่ไหม
ไม่แห้งค่ะ
ไม่แห้งใช่ไหม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนิดนึงแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วด้วยเหรอ
ค่ะใส่ข้าวคั่วค่ะ
แล้วไม่ปรุงอะไรเลยเหรอคะไม่ปรุงเลยเหรอ
เดี๋ยวเราค่อยปรุงตอนที่มันเดือดค่ะ
อ๋อนี่ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลยค่ะเดี๋ยวมันจะแห้งเราใส่ข้าวคั่วนี่อันนี้เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ
หมดเลยนะ อ๋ออ้าวเดือดแล้วทำไง ข้าวคั่วเลยนี่นะ
ข้าวคั่วไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะแห้งค่ะ
และปรุงอะไรอีกคะ
เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดแป๊บนึงแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะใส่พริกใส่เกลือ
ปรุงรสได้เลยพี่เห็นเนี่ยหนูมีก็มีผงชูรสกับเกลือสองอย่าง
ค่ะหนูใช้บนดอยที่ใช้แค่นี้ค่ะไม่ได้ใช้เครื่องปรุงเยอะแต่อร่อย
น้ำตาลไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ อูมามิทั้งนั้นเลยเค็มปลาแรมปลาแรม
เดี๋ยวเรามาปรุงรสเลยนะคะ
ปรุงรสเลยอ่ะ
ค่ะ ใส่เกลือ
เกลือก่อน
ค่ะ
เยอะไหมคะเยอะไหม
เดี๋ยวให้พี่หมูปรุงเองเลยค่ะ
อุ้ยอย่าเลยเดี๋ยวแม่อร่อยก็มาโทษพี่อีก อย่ารู้ทันรู้ทันเอางั้นใส่ครึ่งช้อนก่อน
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ
เอาชูรสเท่าไหร่ครึ่งเหมือนกันนะ
เดี๋ยวหนูอยากเบี้ยเนี่ย
พอ
พี่ใส่อีกค่ะ
พริกใส่อีก
โอ้โหพี่คนนู้นนี่เผ็ดมากเลยนะคะจริงๆค่ะ
อุ้ย เฮ้ย
เผ็ดมาก
ปกตินี่เขาบอกว่าพริกกะเหรี่ยงนี่จะเผ็ดอันนี้เราพริกอะไรนะเผาอะไรนะ
ลาหูหรือว่ามูเซอร์ค่ะ
แต่มูเซอร์เขาบอกว่ามันเป็นคำหยาบถูกไหมคนลาหูเขาจะรู้สึกว่าการเรียกมูเซอร์คือคำหยาบ
ใช่ ค่ะ
ก็คือเรียกลาหูดีกว่า
ใช่
อ้าวน้ำฝนชิมก่อนเลยชิม
ให้หนูชิมนะคะ
ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยมาให้พี่ชิม อ้าวรสชาติแบบคนบนดอย
พี่ใส่พริกเยอะไปหน่อย
อ๋อเยอะไปหน่อยบนดอยเขาไม่กินเผ็ดกันเหรอ
ไม่ค่อยกินเผ็ดกันค่ะ
เอาแล้วเอามาทำไมอ่ะ
เอามาเพิ่มสีสันค่ะ
อ๋อเขามาเติมสี โอ้ยเป็นไง
ค่ะเกลือนิดนึงค่ะ
ขาดเกลือนิดนึงเอามา ได้แล้ว
ลืมรู้ลืมปูอันนี้ค่ะผัด
ทำเป็นมะเนี่ย อันนี้เป็นจริงใช่ไหม
<laughs> ทำเป็นค่ะหนูลืมเมื่อกี้คุยเพลินค่ะ
เอาใส่ไปใส่ไป
ฟังพี่หมอเพลิน
เออ
ใส่ชะอมให้ชะอมสุกนิดนึงค่ะ
ชะอม แต่หอมผักชีอ่ะผักชีพี่ชอบมากเลย
ค่ะ
แถมให้นะ
แถมให้ค่ะ
อันนี้คือได้แล้ว
รอให้ชะอมสุกนิดนึง
สุกนิดหนึ่งจริงๆพี่ว่าขึ้นเถอะเพราะว่าเดี๋ยวมันระอุในถ้วยได้
ได้ค่ะ
นะ โอ้โห กลิ่นนี่ต้องเรียกว่าสมุนไพร เครื่องเทศขึ้นเลยขึ้นจมูกเลย อันนี้เป็นเมนูที่ประจำถิ่นด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือทำกินปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ทากิปกติส่วนใหญ่เราจะใช้หอยก็ได้หรือว่าใช้ไก่ก็ได้ไก่จะอร่อยกว่าหอยอีกนิดนึงค่ะ
อ้าว
<laughs>
แล้ว มาให้กูกินทำไมอ่ะหอยอะไรวะ เอาวางไว้เมนูต่อไปอ้าวน้ำฝน
ค่ะ
เอาเปลือกหอยมาเป็นที่ย่าง
ใช่ค่ะ
ก็โหเขาใช้ใบตองมาทำเป็นเนี่ยฮะเอาน้ำมันมาทาเปลือกแล้วก็ใส่หอยเข้าไปโอ้โหนี่มันโอมากาเสะชัดๆโอมากาเสะดอย
เอาไปปิ้งเลยค่ะ
ไปปิ้งเลย อย่างนี้เลยโอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่ที่คีบทำไมไม่ใช้ล่ะ
เออ
โอ้ย
หนูก็ลืม
โอ้ย อันนี้คือปรุงรสแล้ว
ปรุงรสแล้วค่ะเราใส่พริกมาลาอย่างเดียวค่ะนี่
ปรุงด้วยอะไรมั่งคะปรุงด้วยอะไรมั่ง พริกอะไรนะ
พริกมาลาค่ะ
อ๋อ
มาลาอ๋อ
หม่าล่าอ๋อแค่นี้เองเหรอ
ค่ะแค่นี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถ้วยแบ่งหน่อยค่ะ
นี่ค่ะถ้วยค่ะ
ฝาหอยเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเขาใช้กันอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
บอกไม่ต้องขนมาเยอะนะ
ใช่
ไอ้นี่คือตัวมันใช่ไหมเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ
ตัวค่ะ ค่ะ
โอ้ยร้อนนะร้อนนะเนี่ย โอ้ย เวลากินหอยเนี่ยจริงๆนะมันต้องซดก่อนอ่ะ หอมนี่คือหอมเครื่องเทศเลย
ค่ะ
หอมแบบเนี่ยทุกอย่างที่เขาอยู่ในเนี้ยมันเป็นเครื่องหอมเลยอ่ะซดดู <coughs> โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
รสจัดจ้านมาก สะดุ้งเลย เออว่ะเฮ้ย คือมันเครื่องหอมมันเยอะอะ ที่เห็นเนี่ยแทบไม่ได้ปรุงเลยมันก็ออกเค็มๆเผ็ดๆมี รสผงชูรสหน่อยคือไม่ได้ใส่เยอะนะฮะคืออะไรก็แล้วแต่ใส่เยอะเกินไปเนี่ยไม่ดีเพราะนั้นให้มันพอดีพอดี
นะคะ
นี่เอานี้เลยดีกว่า เข้าไป ตึงๆนะ
นะคะ
เหนียวอ่ะ
ใช่มันจะเหนียวนิดนึงค่ะ
มันจะเหนียวไม่นิดอะค่ะ คือเคี้ยวไม่ขาดกรุบๆหน่อยอันนี้คือพี่กินส่วนตัวมันเลยตัวที่มันหนาๆถ้าเป็นพี่นะน่าจะสไลด์ให้มันบางเคี้ยวง่ายขึ้นเพราะว่าตัวหนาเนี่ยเคี้ยวยากอะ ถึงเย็นป่ะถึงเย็นไหม
ไม่ถือค่ะ
เหรอนี่เที่ยงพอดีนะ
เออค่ะ
สัก 4 ชั่วโมงน่าจะทัน ลองไหมลองไหม
ไม่เอา
เอา หลอกปะเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะ
แต่นี่เริ่มละเอียดแล้วใช้เวลาหน่อย มีรสชาติไหมมีรสชาติหอยแต่ ไม่เท่าพวกหอยทะเล หอยทะเลจะมีรสชาติมากกว่ามีกลิ่นคาวมากกว่าแต่ถามว่าถ้าบนดอยมีอย่างนี้พี่ว่ามันก็โอเคแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
perfect แล้วอ่ะมาส่วนที่มันเป็นเอ็นหน่อยที่มันเป็นเครื่องมันอะไม่ใช่ตัวมันอ่ะลองดู ใช้เวลา มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันใหญ่
เร่งความเร็วหน่อยได้ไหมคะ
โอเคอ้าวฟาดไป ฝน
ค่ะ
ป้อนได้ไหม
โอ้โห
พี่ป้อน
ชิ้นใหญ่เลยเหรอคะ
เออเร่งความเร็วหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
มา
ขอบคุณค่ะโอ้โหใหญ่ขนาดนี้
เอา
โอ้โห
โอ้เอา เอาเป็นไง เร่งความเร็วหน่อยได้ไหมคะ เอา speed มุบปับมุบปับมุบปับ
เหนียวค่ะ
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย คือแล้วเหรอ
กินแล้วค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ
เฮ้ย เร็วกว่ากูอีก เดี๋ยวกูลองมั่งระหว่างรอนั่นสุกยังอ่ะ
ยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่อยู่ไหน หม่อมถนัดแดกไม่เคยกลัวอยู่แล้วไหนวะมันใหญ่ไม่พอแล้วฝน
ตัวใหญ่เมื่อกี้หนูกินไปแล้วค่ะ
ถึงว่าทำไมพี่หาไม่เจอ
อันเดียวซะได้
แม่มันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะมาเดี๋ยวพี่ลองอีกทีสิฟันพี่ไม่ดีหรือเปล่า
ค่ะ
จะอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ฝนทำอาหารอร่อย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่เกรงใจนะพี่กินหมดเลยเนี่ย ฟันกูไม่ดีใช่ไหมเนี่ยอันนี้สุกไปข้างแล้วนะเราก็กลับด้านมัน
ค่ะ
โอ้ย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 ตะแกรงหล่น นี่ ระหว่างรอแล้วก็ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังก่อนลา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 เคยฟังไหมเพลงนี้
ได้แล้วค่ะ ไม่เคยค่ะ
เอาคนเหนือจริงปะวะเนี่ยเอาเขามาแต่งตัวปะเนี่ยเฮ้ย ชวนใครมาวะอันนี้เพลงจรัลมโนเพ็ชรรู้จักไหม งง
เออหนูน่าจะไม่ทานค่ะ
อ่ะกินหอย
ค่ะ
ฝนเลือกเอา
เอาที่นี้ค่ะ
ชิ้นนี้อ่ะไปนี่ช้อนเธอนะ จับไว้จับไว้เฮ้ยร้อนอย่าพึ่งใจเย็นๆนี่พี่ชิ้นนี้
กินให้ดู
นี่ร้อนนี่ไม่มีคำว่าร้อนสำหรับพี่ อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
อืม อร่อยคนละแบบ คือไอ้เครื่องขอบๆเนี่ยไม่เหนียว
ค่ะ
เหนียวที่ตัวหอยแต่อร่อยนะ ไม่ปรุงอะไรแค่หม่าล่าเกลือป่ะ
ไม่ใช่ค่ะมาละกับเกลืออย่างเดียวค่ะไม่ปรุงอะไรเลย
มันก็น้ำมันพืชหน่อยก็ได้แล้วก็โอเคนะอันนี้ก็อร่อยคนละแบบอันนี้ก็อร่อยคนละแบบ
ค่ะ
อร่อยสองอันเลย
แต่ปี้มันจะเหนียวกว่าแกงอีกนิดนึงค่ะ
แน่นอนแน่นอน เมื่อกี้นี่คำไอตัวเมื่อกี้นี่น่าจะสัก4 โมงเย็นอันนี้น่าจะ6 โมงครึ่ง คืนแล้วเฮ้ยฝนเคี้ยวบ้างไหมเนี่ย
เคี่ยวอยู่ค่ะละเอียดแล้วค่ะ
รุ่นใหม่กับรุ่นเก่านี่มันเป็นงี้จริงๆวันนี้สนุกสนานมาที่บ้านน้องน้ำฝนแล้วก็ฝากช่องหน่อยให้คนไปติดตามน้ำฝนเนี่ยผมแนะนำเลยนะไปติดตามน้องเขา FC ผมไปกดติดตามน้องให้หน่อยอยากรู้ FC ที่ดูคลิปนี้ไม่รู้แหละมันจะได้กี่ร้อยวิวพันวิวหมื่นวิวล้านวิวแสนวิวไม่รู้ ลองไปกดติดตามน้ำฝนหน่อยผมจะรอดูยอดวันนี้ตอนนี้คนตามเท่าไหร่
ตอนนี้คนตายอยู่295,000ค่ะ
เอ้าให้ครบ300,000คลิปนี้ออกขอครบ300,000ฮะกดติดตามน้ำฝนให้ดูหน่อยจะได้รู้ว่าพลัง FC หม่อมถนัดแดกจะแน่แค่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ถ้าครบ300,000แล้ว
ค่ะ
350,000เอา350,000ไปหาพี่ที่กรุงเทพตามใจปรารถนาไปไหม
ได้ค่ะ ไปค่ะ
อ้าวดีอย่างนี้ดีไม่ดื้อ ดีมากเดี๋ยวส่งหมูหันให้กินก่อน
เออค่ะ
น้ำฝนคนบนดอยแต่หอยคุยยังเคี้ยวไม่หมดเลยนะเนี่ย จะกินไหม ลองดูที่น้ำฝนจะ
ให้กินอีกเหรอคะ
สองคำแล้วจะพี่ยังอยู่ไหมอยากรู้อ่ะ เนี่ยไม่ดื้อ เด็กเขาไม่ดื้อเลย
ทีมย้ายใหญ่จัง
เอามาเคี้ยวแข่งกันไหม มา speed ดีกว่ากล้องมาช่วยหน่อย
หมดแล้วค่ะ
เฮ้ย ไม่กลัวติดคอนี่เคี้ยวละเอียดจริงเหรอ
เคี้ยวละเอียดแล้วค่ะไม่ติดคอแล้วค่ะ
หูกามเธอทำด้วยอะไรนะโอเคพี่ยอมนะกลืนแม่งเลยดีกว่า กูไม่แดกแม่งละเคี้ยว <laughs> กลืนเลยอ่ะหวัดดีไปละ คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้